นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Robux Shop TH rate 6ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ใน map Stand Upright นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็เห็นเจ้าตัวชมพูชมพูที่อยู่ข้างหลังพี่แล้วนะครับ ก็คือเราจะมาสอนทำเจ้าทัด นั่นเองนะครับ ก็คือทัด 1 2 3 4 นั่นแหละครับ ก็วิธีหานะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือหาจาก เขาเรียกว่าธนูอันใหม่อ่ะอันชุดจั่วเหรอ ไม่รู้อ่านผิดขอโทษด้วยละกันไอ้ที่ธนูเรืองแสงครับที่มันเป็น นี่ธนูอย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ย ก็คือโอกาสออกนะครับก็คือ 10% นั่นเองครับก็ง่ายๆพอได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็ นั่นแหละครับได้ตัวนี้มาแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนคร่าวๆนี่ตาเป็นทัดเนาะเขาทำโมเดลค่อนข้างสวยนะครับก็เป็นของจอห์นนี่โจสตาร์นั่นเองนะครับและวิธีทำเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพูดไป ก่อนละกันก็คือวิธีทำนะครับก็ให้ไปฆ่าจอห์นนี่นะครับแล้วก็หาชิ้นส่วนทั้ง2ชิ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราไปรับ quest นะมี quest ให้รับแล้วเราก็ทำ quest จนเสร็จนะครับก็ใช้เงิน 500,000 ด้วยนะแล้วเราก็จะสามารถทำทัด4ได้นั่นเองนะครับก็คือมี 1 2 3 4 นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม อย่างแรกเลยก็คือ บอสที่เราจะไปตีนะครับก็คือจอห์นนี่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่พาไปอุ้ยโอ้โหเสียงดังมาก หูแทบแตก โทษ พอดีพี่ลืมปิดเสียง หูฟังไง <laughs> รอวิ่งไปให้ดูแล้วกัน ปึ๊บเดี๋ยวน้องๆหลงทางนะพี่ก็จะพาไป แบบให้ถูกทางอ้าวไม่ได้ธนูมาลืมหยิบโอเคช่างมันนี่ครับจอห์นนี่เนี่ยเขาจะมาเกิดตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงถังเนี่ยนะครับก็คือเกิดนะครับทุกๆ30นาทีนั่นเองนะครับเกิดทุกๆ30นาทีนั่นเองนะครับและ โจทาโร่เนี่ยเขาได้เปลี่ยนเวลาเกิดแล้วนะครับจาก30นาทีตอนนี้เหลือ20นาทีแล้วนั่นเองนะครับโจทาโร่ที่เราเคยตีกันมาก่อน โจทาโร่โจสตาร์ สตาร์เพนัมนั่นแหละก็ เดี๋ยวเราก็รอจนบอสเกิดเนาะตอนนี้ก็ขาดอีก5นาทีเดี๋ยวบอสจะเกิดเดี๋ยวพี่ก็จะตัดคลิปไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็30นาทีแล้วนะครับก็มีเจ้าตัวนี้เกิดนะก็คือจอห์นนี่นะครับตัวนี้นะครับตีนะครับมันมีโอกาส drop ก็คือ2อย่างนี้นี่อย่างนี้ครับอย่างแรกก็คือทำทัด1เป็นทัด2นะครับและอันนี้ครับก็คือทัด2เป็นทัด3นั่นเอง เดี๋ยวเราให้ดูนะเลือดมันเท่าไหร่เลือด 8,000 เลยนะเลือดดูดินี่มันคือเอาแบบ ทัด4อ่ะโคตรเท่เลยอ่ะคือแบบว้าวเดี๋ยวพี่จะบอกน้องๆพี่ตีนะครับเนื่องจากพี่ตีไม่ไหวนั่นเอง เดี๋ยวเปิดดิสก่อน ตีเลยตีเลยน้องๆหนูๆเราดูสภาพนะครับคนที่มี DO The World แล้วก็โอ้ย แล้วก็ Star Platinum OVA นะครับมาดูว่าจะตีบอสเข้าไหม Over Heaven ด้วยนะโอ้โหรัว รัว รัว โอ้โหโอ้โหสกิดจัดนั่นมัน ดีโอเกชัดๆ
Wait what Wait what
เนี่ยครับเราก็จะให้ดูครับว่าไปแล้ว
พลังแห่งพระเจ้า
สตาร์แพลทินัม OVA หยุดต่อครับผมโอ้โหลุมบอสมันจะต้องหยุดเวลาอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห เออสกิดจัด
ตัดออกตัดออกตัดออก
ตัดออกเกม
ตีไม่เข้าเลย
<laughs> เกมมาเลย
เอ้ยตีมัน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 เดี๋ยวมันบัก
เกมเลยเหรอ
<laughs> โอ้ยเฉยเลย
โอ้
เอามันไม่ตามผมอ่ะ
ไอ้ตาตันตีมัน ตีมันมันไม่ตายอยู่แล้ว สู้มันสู้มัน
เอา
<laughs> ตายโอ้ยมาว่ะมาเอาดิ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 เอาดิบตุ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 บอ๋อเอาดิอุ้ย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 มาว่ะผัดสไลด์ไม่น่ายัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยัด สาวาลูโดยแล้วว่ะโอ้โหมึงหยุด
ทำไมต้องหยุดเวลาด้วยเนี่ย
บอสตัวเดียวนี่มึงจะเอากี่ตัววะเนี่ยหยุดเวลากี่ทีเนี่ย
นี่สามแล้วนะพี่
เลือด 8,000 โอ้โห โอ้โหเอ้าแล้วโดนเฉยผู้ชมก็ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดนะ บอกไว้ก่อนนะ ยืนห่างๆก่อนเดี๋ยวตาย
นี่ไง
เอาดีเอาดีเอาดี เอา
เอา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 
ทำอะไรครับเนี่ย
เอาเอาเอามันต่อยผมไม่เลิกเลย
เอาดีสตาร์เฟนัมเอาดี เอามันหยุดเวลาอยู่เหรอ
ใช่พี่
ทำไมกูเดินได้ทำไมกูเดินได้ What the fuck หยุดเวลาแต่กูเดินได้สตาร์เฟนัมเข้าดิสตาร์เฟนัม
เอ้าแย่ละ กดผิด
สวยสวย โคตรเท่
ยังปั่น
ถือไปถือไป ซัดซัดซัดต่อซัดต่อซัดดิซัดมันให้ตาย นั่นแหละนั่นแหละ
มันจะตายแล้ว
ตายสวยโอเค มัน drop ของไหมเดี๋ยวแป๊บนึงมัน drop มาแล้วโอเคนี่มัน
มันดอกแขนพี่
drop แขนนะก็เก็บนี่ครับก็คือสิ่งที่ได้ก็มีแขนกับเกาะนะครับก็อันนี้ drop แค่แขนนะครับก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะ drop เกาะเนาะอุ้ยเชี่ยตกใจ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะพาไปดูวิธีทำ ที่มัน เป็นหัวกะโหลกนะครับก็คือจะเป็นทัดสีนั่นเองโอเค หลังจากที่เรา ตีบอสไปแล้วนะครับเราก็จะพามาทำชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือตรงนี้ก็คือต้องเข้าดันนี้ก่อนนะครับก็คือใช้เวล90นะครับถึงจะสามารถเข้าได้ ก็เข้าไปปึ๊บ พอเสร็จแล้วนะครับเข้ามานะครับเขาจะมี NPC อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งNPC ตัวนี้นะครับก็จะให้ เรา ทำ quest กับเขานั่นเองนะครับก็คือเดินเข้ามาคุยกับเขากดตัว E คุย นะครับนี่อย่างงี้ปุ๊บแต่พอดีว่าพี่คุยไปแล้วเรียบร้อย นี่ก็คือทำ quest ฆ่า100ตัวนะครับแล้วพี่ฆ่ามาแล้ว99ตัวเห็นไหมมันจะมี quest ขึ้นมาบอกวิธีการดู quest นะครับกดตัว K ถ้าในมือถือนะครับก็กดเมนูนะครับแล้วกดตรงนี้นี่ตัวนี้ quest เสร็จแล้วเนี่ยพอปุ๊บพี่ขาดตัวเดียวใช่ไหมพี่ก็ต้องฆ่า พี่ก็จะเห็นนะครับว่าคุยแล้วเนี่ยมันไม่ผ่านเห็นไหม quest อะเสียงดังมากเลยอะเกมไอ้ทัดเนี่ย พี่ก็จะฆ่ามันฆ่าน้องๆนะครับ อ๋อชิบหายสไลด์ทะลุเดี๋ยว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 ไดโนเสาร์ bug นี่ โอ้โหตีไม่เข้าเลยอะ มันจะตายให้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอตีนู่นแล้วกัน โอ้โห พี่ก็ขอฆ่าละกันโอเคตัวสุดท้าย โอเคพอตีเสร็จแล้วนะครับ quest เนี่ยมันก็จะเสร็จนี่เห็นไหม quest มันจะขึ้น100อย่างนี้แล้วให้เรามาคุยตรงนี้นะครับ แล้วกด E ปุ๊บ มันจะขึ้นข้อความมาและมันจะให้เราใช้เงิน 500,000 นะครับก็กดตัว M ดูเงินตัวเองนิดนึงตอนนี้พี่มี 800,000 นะครับ พอกดไปปุ๊บ ชึบเรียบร้อยแล้ว แล้วเรานะครับจะได้เจ้าเนี่ยหัวกะโหลกอันนี้นะครับ พอได้เป็นหัวกะโหลกแล้วก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวให้ดูนะครับแล้วก็กดกินทีละยันทีละอันทีละอันแล้วก็รีวิวตั้งแต่ทัด1ยันทัด4เลยนั่นเองนะครับ มาโอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มรีวิว skill ของตั้งแต่ทัด1ยันทัด4เลยนะครับก็มาเริ่มตัวแรก skill นะครับ skill แรกนะครับก็คือ E จะเสียงดังปึ้งเนี่ย ต่อมานะครับก็ จะเป็นZ นะครับ skill Z นี่จะเป็นสไลด์ แล้วเขาก็จะมีปล่อยพลังออกมาเห็นใช่ไหมปล่อยพลังเป็นลูกเล็กๆออกมานะครับต่อมานะครับก็จะเป็น X นี่ก็จะมียิงอย่างนี้แค่นี้ครับสำหรับ ทัด1นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดแขนนะครับแขนนี่แขนนั่นนี่แขน เฮ้ยกระดูกพี่หายเหรอวะเดี๋ยวนะ กระดูกไอ้500,000พี่หายเหรอ ยังอยู่อ่ะก็คือแขนนะครับแล้วเรากดใช้ นะครับมันก็นี่จะบอกแล้วให้เรากดใช้นะครับกดใช้ปุ๊บ นี่ฟึบมันก็จะกลายเป็นทัช2นั่นเองนะครับนี่ทัช2 stat ก็จะประมาณนี้แต่พี่ก็ขออัพ stat นิดนึงนะครับ ปุ๊บแล้วหมุนให้ดูสักทีหนึ่ง พี่ไม่ได้เปิดเสียงให้ฟังนะครับก็โทษทีด้วย เดี๋ยวลองเปิดดิมันมีไหมไม่มีฮะเหมือนจะไม่มีเสียงนะครับ ก็กด E เหมือนเดิมเลยอันนี้ก็มี R เพิ่มเข้ามายิงแล้วกระเด็นอย่างนี้เห็นไหม พอเพิ่ม skill ก็คือเพิ่ม skill R เข้ามา skill Z ก็เหมือนเดิมครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน X แค่นี้ครับรู้สึก มีแค่นี้จริงๆเอ๊ะเหมือนมี H ด้วยเหรอเดี๋ยวขอดูอีกที H H มีไหมรอแป๊บนึง ไม่มีนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ อ่ะต่อมานะครับเราก็จะทำเป็นทัศ3นั่นเองนะครับ ก็ เป็นเจ้า ที่มันเป็นตัวเนาะนี่เจอแล้วให้เรากดนะครับ แล้วก็ใช้ ปึ๊บ จึบกลายเป็นทับ3แล้วก็จะเริ่มเป็นแบบเป็นตัวละครขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ จึบนี่เฮ้ยอันนี้สวยอะทำทับ3สวยมากเลย โอเคเรามาเริ่มเลย ก็ อันแรกนะครับ ก็ E นะ เหมือนเดิม R ก็แบบยิงไปแล้วมันจะชิ่งใส่ตัวนะครับ มี T ไหม T ก็ไม่มีนะครับ F ล่ะ F ก็นี่พุ่ง กระเด็นอย่างเงี้ยครับ เห็นเนาะจะเป็นเหมือนวุบเข้าไปชน H มีไหมไม่มีครับ Z ก็เป็นสไลด์เหมือนเดิม นี่อันนี้คือพี่ไม่อัพ stat ให้ดูแล้วเนื่องจากแม่ง skill เดิมแค่เพิ่ม skill ขึ้นเฉยๆหมดแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรละ ก็คือมีแค่ skill F เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวรอ cooldown skill F แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะได้เห็นกันชัดๆว่ามันเป็นยังไงเมื่อกี้พี่ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน เนื่องจากซูมจอใกล้ไปหน่อย นี่ แล้วก็แบบเหมือนเปิดมิติแล้วก็เด่นนะครับอ่ะ อันสุดท้ายนะครับก็เป็นกะโหลกนี่ เราก็จะทำเป็น ทัด4นั่นเองนะครับอ่ะ กดปึ๊บน่าจะเป็นอะไรที่โหดมากๆและเราก็มาลุ้นกันครับว่า stat เราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไหมไอ edible edible บ้าเลยกดกินไปฟึบ ซึบไม่เปลี่ยนครับ ว้าว ก็กลายเป็นแบบ tier ที่โหดที่สุดนะครับก็คือ tier พวก DO โจทาโร่เอ้ยโจทาโร่ไม่ใช่โจทาโร่โดนลดแล้วตอนนี้มีแค่ Star Platinum OVA แล้วก็ DO The Roll นะครับที่เป็น tier นี้แล้ว damage นะครับก็คือ53นะครับก็เพราะว่าเห็น stat เนี่ยน้อยๆเนี่ยก็คือเพราะว่าAW พี่เนี่ยแม่งกระจอกนะครับอันนี้ก็เป็นเสียงนะครับAW เจเล ว้าว เดี๋ยวขออัพ stat หน่อยนะเพราะว่า ตัวนี้ต้องรู้สึกว่าต้องอัพแหละต้องโดนนะต้องโดน พี่ขอไม่อัพเกี่ยวกับพวกเงินเนาะ อัพแค่ทางซ้ายทางขวาพอ ไม่ใช่ทางขวาก็ทางบนพอ โอเค เรียบร้อย ก็ stat อันนี้นะครับ รู้สึกว่าเยอะขึ้นมากเลยอ่ะ คือมันดูแบบเฮ้ย แม่งเป็นน่าจะเป็นตัวโกงแน่เลยเพราะว่า skill ค่อนข้างเยอะนะครับ skill ในแอปเนี่ยมันมีลด cooldown แบบโคตรลด cooldown อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะหมุนให้ดูนะนี่ก็คือแบบรวมพล ตัวละครที่โหดที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับทั้ง3ตัวเนาะ พี่ก็หมุนให้ดูสักทีนึง คือสวยเลยอ่ะ แล้วก็จะเห็นนะว่ามีระบบเกี่ยวกับแก๊งเดี๋ยวเรามาพูดกันท้ายคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มเลยคลิกซ้ายนี่โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห คีดอกละ95เลยนะ ต่อมาครับ skill E จึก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  ก็อาจจะต่อยเบาหน่อยนะครับก็ไม่ได้แรงมากเพราะพวกนี้มันถึกจริงๆไม่ใช่อะไรพวกนี้มันถึกต่อมาครับ skill R นี่ไง เราก็ไม่ค่อยได้เห็น damage นะเราขอต่อยแบบที่มันเห็น damage เราสักครู่นะ กันเนี่ยตอนนี้มันก็คือกัน damage เลยแบบ 100% แล้ว นี่ไง151นะครับต่อมาครับ skill T นี่ไงยิงเป็นเหมือนเดิมนะครับนี่ยิงแล้วก็เด่นด้วย ก็เหมือนเดิม skill T มี skill Y ครับจับคอแล้วก็ต่อย แล้วเดินไม่ได้ด้วย นี่
What the fuck?
ลองพี่จับแล้วลองให้คนอื่นต่อยได้ไหมเดี๋ยวรอสักครู่นึง เดี๋ยวลอง ให้พี่กดจับเนี้ยแล้วให้คนอื่นขัดนะครับมันจะเป็นยังไง มาดูกัน รอ อาจจะมีเสียงดิสวิบไปวิบมานะครับเนื่องจากในห้องดิสเนี่ยมีคนค่อนข้างเยอะนะครับ รอเข้ามานิดนึงอาจจะช้าหน่อย กดจับ เดี๋ยวโอ้โห cooldown นานมาก ก็คือตัว Y เนี่ย cooldown โคตรนาน เดี๋ยวเรารอกด F ก่อนแล้วกัน F อีกทีเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมนะครับก็คือไอ้ที่ warp ดำๆบึ้ม เหมือนจะแรงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ค่อยทราบ อ่ะ ตายเลยวะ <laughs> อันนี้ก็คือ G นะครับกัน ดูปิดแบบมิดชิดดีแล้วดู H หน่อยแล้วกัน H มีไหมH ก็เป็นยิงนะครับเหมือนทุกทีที่เรากด E เนาะมันจะโดน drop ไปอันนี้ J ครับก็คือเหมือนต่อยแบบว้าว Infinity Spin Push อันนี้ก็คือน่าจะแบบ ต่อยแรงปะมันอ่านว่า Infinity หรืออะไรพี่อ่านไม่ออกนะโทษทีด้วยเดี๋ยวขอ Y อีกทีนึงนะครับ ปุ๊บนี่ต่อย R หน่อยต่อย R ใส่พี่หน่อยต่อย R ใส่พี่หน่อยตัน
โอ้สู้ด้วยยาก
คือพี่ไม่กระเด็นนะครับแต่รับ damage โอเคแล้วพี่ก็ผลักฝ่ายตรงข้ามกระเด็นโอเคตามนี้ ก็คือมันไม่สามารถแบบ ทำให้พี่หลุดออกจาก skill Y พี่ได้นะครับ ก็ถือว่าดีนะ ดีดีดีเราจะหยุดเวลาทำไมวะเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาลอง skill อื่นต่อ มันยังเหลือ skill เยอะ skill ค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวลอง Z ดูนะครับ นี่ก็เป็นสไลด์นะครับ เหมือนเดิม รู้สึกก็ ไม่ได้นานขึ้นนะครับ ต่อมา X X ก็ยิงเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรละ มีแค่นี้แหละ แล้วก็ J เนี่ย อ่านดู J ทีนะครับ ตันตันลองกันหน่อย ลองกัน ลองกัน
ยอมกันไอ้สัส
กันดิกันดิกัน
ไม่เข้าเลย
เหมือนต่อยทีเดียวแล้วแตกเลยนะสำหรับโล่ ก็คือกันพวกโล่เนี่ย กดตัว J ปุ๊บต่อยแตกเลย แต่ถ้า R เนี่ย มันก็แตกเหมือนกัน พี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็มันต่างกันคง damage นะครับ ก็สำหรับเจ้าทัศเนี่ยก็คงไม่มีอะไรแหละ ก็คลิปนี้ ก็จบแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพูดกันถึงเรื่องแก๊งนะครับ น่าจะเป็น กลุ่มนะครับ เดี๋ยวพี่จะสร้างกลุ่มให้ มีใครสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถเข้าได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะตั้งชื่อกลุ่มแบบ ตรงๆอะชื่อกูนั่นแหละ หำใหญ่มากเลยครับ เกินเนี่ย ก็กด อะไรอะไรอะ เป็นอะไรเดียว อันนี้มันเป็นดีรูปเนาะอันดีรูปพี่ไม่มีเลยวะ มันเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ โอเครูปก็ช่างหัวมันก่อนนะพี่ก็ขอใส่เป็นอะไรว่างๆเปล่าๆไปก่อนแล้วก็กดคีย์นะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นไงปุ๊บมันเสียแล้วนะ50,000ชื่อก็ใช้ไม่ได้ครับเพราะ ทำไมชื่อถึงใช้ไม่ได้ อันนี้ให้เฟนนะ เป็นมันคืออะไรอ่ะ ปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูนะให้คนอื่นเขาเข้าแก๊งเราได้ไหมอ่ะ คือไงเราต้องชวนเขายังไงอ่ะพี่อันนี้พี่ไม่ทราบนะ สำหรับเรื่องระบบแก๊ง ใครที่รู้นะครับในอนาคตนะครับมาบอกพี่ได้นะพี่รู้สึกว่า เชี่ยเสียตังค์ฟรี 50,000 แล้วเนี่ย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้พี่ยังไม่ทราบเดี๋ยวพอพี่ทราบแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะมาบอกอีกทีอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปวิดีโอถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษด้วยนะครับและถ้ามีปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะ มาตอบเนาะถ้ามัน น่าสนใจนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วบายจ้า